โอเคจ้า สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีชาวราศีธนูนะครับ ราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคมนะครับ คลิปนี้ก็คือคลิป ไตรมาสที่ 2 ไตรมาสที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ไตรมาสที่ 2 คืออะไร ไตรมาสแรกเนี่ยผ่านไปแล้ว 3 เดือนแรก มกราคมกุมภามีนาผ่านไปแล้ว ไตรมาสที่ 2 คือเมษาพฤษภามิถุนา ไตรมาสที่ 2 นี้ชีวิตของชาวราศีธนูผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ <sighs> นกหูสิบล้อ ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังนะครับ หลายปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ 5 แล้วขออภัยนะครับ เป็นปีที่ 5 เวลาผ่านไปนานแค่ไหน10ล้อมันก็ยังคงอยู่ ถ้าใครติดตามมานานแล้วเนี่ยจะอาจจะขำตามผมก็ได้เพราะว่ามันไม่เคยไปไหนเลยนะครับ10ล้อทุกคลิปเลย โอเคครับ อนุชานะครับทำนายโดยการเปิดไพ่และอนุชาไม่เคยให้ดูไพ่เพื่อลดประเด็นความดราม่าถ้าใครติดตามมานานแล้วเนี่ยชอบดูไพ่อนุชาไม่ให้ดูอันนี้กราบขออภัยด้วยและอีกข้อหนึ่งคืออนุชาไม่มีความรู้เรื่องการเคลื่อนย้ายของดวงดาวอย่างเช่นดาวเสาร์เป็นเกษตรดาวศุกร์เป็นประเป็นนิดเป็นอะไรย้ายเข้าเกษตรสลับเรือนอนุชาไม่รู้เรื่องเลยนะครับอนุชากราบขออภัยด้วยถ้าใครชอบดูแบบนั้นกรุณา เปลี่ยนนะครับเพราะอนุชานอกจากจะไม่ให้ดูไพ่แล้วยังไม่ได้มีความรู้ด้านนั้นด้วยไม่มีความรู้ด้านการดูดวงแบบโหราศาสตร์แบบไทยแท้ๆเพราะอนุชาเนี่ยความรู้น้อยนะครับอันนี้ออกตัวไว้ก่อนถ้าใครชอบแบบนั้นก็กราบขออภัยแต่ถ้าใครฟังสามารถฟังแบบนี้ได้ก็คืออนุชาเหมือนกับเล่าดวงให้ฟังเล่าดวงให้ฟังเนี่ยถ้าใครพอฟังได้ก็โอเคขอบคุณที่ยังติดตามนะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามมานานแล้วส่วนผู้ที่เข้ามาชมใหม่ก็ตามนั้นเนาะแล้วก็อนุชาย้ำอยู่เสมอว่า อย่าให้หมอดูหน้าไหนมาลิขิตชีวิตของเราจากลมปากของเขาหรือจากการทำนายของเขานอกจากเราจะลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง หัวสมองเราคิดเอง หัวใจเราเลือกเองว่าจะรักหรือเกลียดหรือชอบใครหรือจะเลือกอาชีพไหนทำอาชีพอะไร หรือจะเดินทางไปที่ไหนขาเราเลือกเองเช่นกันว่าจะเดินไปทางไหน ไม่ใช่หมอดูทุกสิ่งทุกอย่างเราลิขิตเอง ถ้าหมอดูท่านไหนพูดแล้วเรารู้สึกว่าโอเคน่าฟังหรือว่าเก็บเป็นกำลังใจได้นะก็โอเคแต่ถ้าหมอดูท่านไหนบอกว่าดวงคุณไม่ดีมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ต้องใส่ใจเพราะทุกสิ่งทุกอย่างฉันกำหนดเองไม่ใช่หมอดู นะ ฟังแล้วใช้วิจารณญาณนะครับลิ้นจะพันกันและเริ่มไม่เท่าไหร่เอง โอเคเนาะขอบคุณที่ติดตามนะครับโดยการใช้วิจารณญาณนะฟังขำๆฟังสนุกๆก็ได้นะครับ มาราศีธนูคือผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคม ไตรมาสที่2เนี่ยเปิดไพ่มาเนี่ย สูสีนะครับถ้าคุณจับคู่กันกับราศีพิจิกเนี่ย คนเกิดเดือนพฤศจิกาเนี่ยกับคนเกิดเดือนธันวาเนี่ยคุณแทบจะไปด้วยกันได้เลยเพราะ ไพ่ออกมาดีคล้ายๆกัน คือผมไม่อาจจะไม่อยากขี้เกียจพูดเลย ให้คุณย้อนกลับมาดูราศีพิจิกก็ได้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เพราะมันคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน คือราศีธนูอ่ะพูดก่อนราศีธนูเนี่ยสำหรับผู้ที่เป็นข้าราชการนะครับเอาไปทีละเปาะเนาะ ผู้ที่เป็นข้าราชการในเรื่องการงานนะมีโอกาสที่ดีมีโอกาสที่ดีในเรื่องการทำงานที่ราบรื่นขึ้นราบลื่นเนาะราบลื่นขึ้นนะครับแล้วก็ บรรยากาศการทำงานดีขึ้น ผ่อนคลายขึ้นทุกอย่างมันโล่งมันโปร่งหรือว่าคนที่เราเบื่อหน่าย มันแผลงฤทธิ์น้อยลงทำให้เราเบื่อน้อยลงหรือว่ามันไปไหนก็ไปไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ทำให้เราสบายใจขึ้นหรือว่าบรรยากาศในการทำงานไม่ดีหัวหน้าไม่ดีลูกน้องไม่ดีเพื่อนร่วมงานไม่ดีเนี่ยบรรยากาศเหล่านี้มันจะค่อยๆคลี่คลายไปผมไม่ได้บอกนะว่าเขาจะแพ้พ่ายหรือว่าเขาจะหายไปไหนหรือว่า เราเอาชนะเขาได้หรืออะไรก็ตามแต่อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมเห็นว่าบรรยากาศของไพ่อ่ะมันดี น่าจะส่งผลต่อ บรรยากาศในการทำงานของคุณด้วยแต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะชนะศัตรู บางทีศัตรูเขาก็มีดวงที่แข็งแกร่งบางทีถ้ามีศัตรูอยู่นะเพียงแค่เขาอาจจะยังทำอะไรเราไม่ได้ในช่วงนี้หรือว่าเขาบทบาทน้อยลงบทภาษาชาวบ้านคือบท หมดบทตอนนี้เรามีบทมากกว่าคือเราอะสามารถโชว์ศักยภาพในการทำงานของเราได้มากกว่าและเรามีความสุขในการทำงานมากกว่าแม้ว่าจะเป็นข้าราชการที่ทำงานโคตรจำเจปีชาติชาติทำงานอยู่เหมือนเดิมจำเจน่าเบื่อหน่ายแต่ไม่รู้นะเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างเพราะไพ่ดีๆมันมีก็เลยทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศในการทำงานน่าจะมีความสุขหรือว่าสนุกกับการทำงานเพิ่มขึ้นหรือว่ามีอะไรที่มันดีๆขึ้นเกิดในเรื่องของการทำงาน สมมุติว่าถ้าไม่มีเพื่อนร่วมงานที่แย่ๆไม่มีหัวหน้าที่แย่เนี่ยยิ่งดีเพราะว่าบรรยากาศและก็การทำงานมันจะราบรื่นขึ้นอุปสรรคมันค่อยๆลดน้อยลงไป แต่ถามว่ามีอุปสรรคไหมมีเพราะไพ่การงานก็มีไพ่อุปสรรคขึ้นมาด้วยแต่ผมมองว่ามันเป็นประเด็นน้อยแต่ถามว่ามีไหมในช่วง3เดือนนี้มีแน่ๆมีแน่ๆแล้วบาง ไม่แน่นะว่าจะอาจจะเป็นบางอาทิตย์ บางอาทิตย์คือบางสัปดาห์ ในช่วง 3-4 เดือนเนี้ยในช่วงไตรมาสที่2เนี่ย จะมีปัญหาในเรื่องการงานที่ทำให้รู้สึกโอ้โหปวดหัวชิบหายเวียนหัวแล้วก็รำคาญเบื่อ แต่มันแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเพราะไพ่โดยรวมมันดีเยอะนะครับ โยกย้ายปรับเปลี่ยนมีโอกาสไหมมีเด่นกว่าราศีพิจิกก็ตรงนี้นะครับเด่นกว่าราศีพิจิกก็ตรงนี้นี่เองเพราะว่าราศีพิจิกไม่มีไพ่โยกย้ายเลยนะครับแต่ราศีธนูมีไพ่ที่มองเห็นถึงการปรับเปลี่ยน อาจจะ มองตามวาสนาพื้นๆเลยนะ คืออาจจะถ้าไม่ได้ย้ายไปไหน ก็อาจจะได้ย้ายตำแหน่ง ในองค์กรแหละอยู่ในองค์กรเดิมมาแหละนะอยู่ในที่ทำงานเดิมด้วยย้ายตำแหน่งเพิ่มตำแหน่งย้ายห้องทำงานปรับเปลี่ยนนู่นปรับเปลี่ยนนี่หรือว่าได้รับงานเพิ่มขึ้นศักยภาพตัวเองมันสูงขึ้นไงก็เลยได้รับงานเพิ่มขึ้นอาจจะรับผิดชอบเยอะหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนย้ายไปตรงนู้นตรงนี้ถ้าวาสนาดีถ้าโชคดีอาจจะได้ย้ายแบบย้ายจริงๆเลยคือย้ายไปทำงานที่อื่น ต่างจังหวัดต่างประเทศ ต่างที่ต่างถิ่นย้ายไปทำงานที่อื่นหรือว่าไปสมัครงานใหม่หางานใหม่แล้วได้อย่างเงี้ย มีโอกาสที่ดีแบบนั้นเลยนะคือไพ่ ไพ่โยกย้ายมันขึ้นจริงๆ นะคือผมก็ไม่รู้นะ มันก็แล้วแต่วาสนาคนไม่ใช่ว่าโอ้โหดูไพ่โยกย้ายได้ย้ายเหรอแล้วทุกคนจะได้ย้ายเหมือนกันหมดมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะมันก็อยู่ที่วาสนาคนจริงๆแต่เผอิญไพ่โยกย้ายมันขึ้นผมก็เลยต้องพูดตามหน้าไพ่นะครับแต่มีโอกาสสำหรับผู้ที่ทำงานข้าราชการ โดยรวมดีส่วนผู้ที่ประกอบอาชีพทั่วไปเป็นลูกน้องเขาเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย ดีเหมือนกันไพ่ดีๆขึ้นเยอะ แต่ก็อย่าลืมไพ่อุปสรรค อย่าลืมไพ่อุปสรรคผมพูดแล้วนะผมเคยพูดแล้วนะว่า ไพ่อุปสรรคเนี่ยต่อให้มีใบเดียว มันก็มีฤทธิ์เดชเพราะอะไร คน5คนเนี่ยสมมตินะคน5คนเนี่ยมีคนเลวอยู่คนหนึ่งที่เหลือเป็นคนดีหมดเลย วันดีคืนดีไอ้คนเลวเนี่ยมันอยากแผงฤทธิ์เนี่ยคนดีก็พยายามปราบปรามพยายามควบคุมมันไว้เนี่ยแต่เผอิญมันเหมือนกับ มันอยู่ตัวคนเดียวก็จริงมันเลยสู้แบบหมาจนตอกชกซ้ายชกขวาแบบเหวี่ยงหมัดมามั่วเลยมันต้องมีคนดีสักคนสองคนนะที่โดนหมัดมันเข้าเบ้าตาหรือเข้าจมูกเข้าปากมันต้องมีแผลติดตัวของคนดีๆเหล่านั้นบ้างเพราะฉะนั้นเห็นไหมไอ้คนเลวๆคนเดียวเนี่ยมันก็สามารถทำให้คนดีๆเจ็บตัวได้แม้ว่าคนดีๆจะมีเยอะกว่า ฝากแผลให้คนดีๆได้เพราะฉะนั้นนะอย่ามองว่าไพ่แย่ๆมันมีน้อย แล้วมันจะไม่มีผลมันมีผล เชื่อเถอะต้องเกิดอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้น ในช่วง 3-4 เดือนนี้ในช่วงไตรมาส 2นะแต่ ผ่านพ้นได้ ราบรื่นขึ้นมากกว่าเดิม มีโอกาสที่ดีเข้ามาหรือต่อให้ไม่มีโอกาสนะคือคุณทำงานแบบ standard เลยคือไม่ได้ปรารถนาจะไปไหนตรงนี้ก็มีความสุขดีไปเรื่อยๆอยู่ตรงนี้มันก็ถ้ามันไม่มีเรื่องอะไรเลวร้ายแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆ บรรยากาศมันจะทดแทนด้วยบรรยากาศแทนถ้าไม่ได้หวังอะไรไม่ได้หวังความก้าวหน้าอะไรนะมันจะทดแทนด้วยบรรยากาศแทนเพราะไพ่อ่ะมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีทดแทนด้วยบรรยากาศการทำงานที่ดีที่มีความสุข ที่โล่งขึ้นหรือว่าอะไรที่มันเคยแย่ๆมาเนี่ยมันก็ค่อยๆหายไปทีละเปลาะทีละเปลาะ ไม่รู้นะว่ามันจะหายไปเลยหรือเปล่าเพราะเราทำนายแค่ช่วงไตรมาส 2โดยรวมดี ค้าขายก็ดีนะคือถ้าใครทำอาชีพส่วนตัวเนี่ยใครทำอาชีพส่วนตัวใครเป็นเจ้าของกิจการตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองเนี่ยก็ดีเหมือนกันดีนะครับเนี่ยยิ่งไอ้พวกนี้ยิ่งจะมีการปรับเปลี่ยนที่ชัดเจนเลยคืออาจจะมีโยกย้ายปรับเปลี่ยนตรงนู้นปรับเปลี่ยนตรงนี้ปรับเปลี่ยนร้านต่อเติมร้านหรือว่าย้ายร้านขยายสาขาถ้ามีทุนเพียงพอนะในภาวะโควิดแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่รับประกันเหมือนกันแต่ว่าไพ่มันมีการโยกย้ายไงผมก็เลยมองว่าถ้าใครสายป่านถึง สายป่านก็คือกำลังทรัพย์พอหรือว่ามีเงินกู้มีอะไรเข้ามาล่ะ มีโอกาสขยับขยายเหมือนกันหรือว่าต่อให้ไม่ได้ขยับขยายก็เป็นการเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนตกแต่งร้าน ตกแต่งกิจการส่วนตัวของตัวเองให้ดีขึ้นจากขายออนไลน์ไม่มีหน้าร้าน กลับกลายเป็นว่า เริ่มมีตังค์ขึ้นเริ่มขยับขยายเพิ่มขึ้นเริ่มเช่าห้องเช่าอะไรแล้วเพื่อสั่งสินค้ามาเพื่ออะไรเนี่ย มันเป็นการขยับขยายในแง่บวกทั้งสิ้น อันนี้พูดยกตัวอย่างเฉยๆพอจะเข้าใจเนาะโอเคในมุมที่ดียิ่งค้าขายประเภทเดี๋ยวบอกเลยนะ ราศีธนูเนี่ยผมไม่ได้แนะนำนะเพราะว่าคนบางคนเนี่ยมันไม่ได้ทำอาชีพเหมือนกันทุกไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะครับไม่ได้ชอบเหมือนกันทุกคนด้วยนะแต่อาชีพที่เหมาะสมเนี่ยคือการค้าขายแบบพวกอาหารนะถ้าใครขายอาหารอยู่นะแล้วเป็นเจ้าของกิจการตัวเองนะไม่ว่าจะขายออนไลน์หรือว่ามีร้านของตัวเองนะ มีโอกาสที่ดีมีโอกาสที่ดีที่จะได้ ขยับขยายอะไรที่มันดีขึ้นหรือว่าผลกำไรเยอะขึ้นหรือว่าคนรู้จักเพิ่มขึ้นหรือว่าลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้นท่ามกลางโควิดที่มันกำลัง ทำให้เราสับสนวุ่นวายอยู่ตรงนี้แต่ของเราเนี่ยมันโอเคกว่าคนอื่น น่าจะโอเคกว่าคนอื่นนะแต่มันก็อยู่ที่วาสนาของเราด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โห ทุกคนจะเหมือนกันหมดนะครับ ค้าขายอาหาร ถ้าขายออนไลน์ก็ดี มีร้านอยู่แล้วก็ดีแต่ถ้ามีร้านอยู่แล้วเนี่ยทำมา บางคนนะบางคนนะคือไม่รู้จักวิธีคือเอาจริงๆนะตอนนี้แม้ว่าสื่อโซเชียลจะเยอะแล้วแต่บางคนเนี่ยขายของอยู่ที่ร้านตัวเองเนี่ยแต่ก็ยังไม่รู้จักวิธีที่จะโปรโมท หาวิธีอะไรสักอย่างที่จะโปรโมทตัวเองเนี่ยตอนขายของเนี่ยหรือว่าขายสินค้าหรือว่ายังไม่มีเพจของร้านเพจของร้านแล้วก็ไม่มีการสั่งของในแบบผ่าน Facebook หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยลองทำดู เพราะโอกาส3เดือนนี้มันเอื้อ ลองทำดูนะอันนี้ผมแค่แนะนำเฉยๆอย่าว่าผมเสือกเลยผมแนะนำนะแล้วแต่คุณแล้วกันว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเคนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันต้องหากินทางออนไลน์ นะครับเนาะ ทุกคนสามารถกางปีกได้ถ้าจับจุดถูกทางออนไลน์แล้วเผอิญถ้าตูมขึ้นมาเนี่ยโอ้โหสบายเลยโอเคเนาะเรื่องเงิน คือไพ่เนี่ย มันดีนะมันดีแต่สลับกับราศีพิจิกนิดนึงพิจิกเนี่ยเขามีไพ่ที่เด่นเรื่องโชคลาภด้วย แต่ ธนูเนี่ยมันไม่มีไพ่เด่นเรื่องโชคลาภแต่เป็นเรื่องของไพ่ที่ บ่งบอกถึงการเงินที่ หายใจหายคอโล่งขึ้น และมีความสุขขึ้น นะครับอาจจะ ภาระต่างๆอาจจะค่อยๆลดลงหรือว่าปลดหนี้ปลดสินบางอย่างได้ บอกก่อนนะครับเรื่องหนี้เนี่ยผมพูดมาเป็นชาติแล้วว่า คือคุณไม่ต้องเชื่อนะว่า หมอดูคนนั้นโพสต์อย่างนั้นผมไม่ได้พาดพิงใครแต่ผมพูดเรื่องจริงจากประสบการณ์ที่เห็นมานานแล้ว ทุกคลิปนะครับราศีนั้นราศีนี้จะปลดหนี้ได้จะร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ดูกันมาเป็นชาติแล้ว ใครแล้วสุดท้ายใครรวยคุณก็ยังจนเหมือนเดิมหนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมแต่หมอดูรวยหมอดูดังเพราะคุณแชร์ subscribe ให้เขาแชร์ให้เขากดไลค์กดติดตามเขามีงานเยอะขึ้นเขามีคนเห็นเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ผ่าน Facebook หรือว่าบน YouTube ก็ตามแต่เขาต่างหากที่งานเข้าเขาต่างหากที่ปลดหนี้ได้เขาต่างหากที่รวยคุณยังจนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใช้หัวคิดและวิจารณญาณให้ดีนะครับว่าตกลงใครรวยกันแน่เราก็ยังเหมือนเดิม แต่ผมจะบอกว่าหนี้สินคุณนะถ้าคุณมีหนี้สินเยอะๆไม่มีทางที่จะหมดภายใน3เดือนนี้ไม่มีทางที่จะหมดในไตรมาสนี้แต่ถ้าคุณมีหนี้สัก1,000 2,000เนี่ยหมดแน่นอนนะครับเนาะเอาตามความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูว่าแม้ไพ่จะดีในเรื่องเงินแต่ไม่ได้บอกว่าหนี้จะหมด แต่ถ้าใครโชคดีมีวาสนาหรือว่า มีความพยายามสูงหรือว่าจังหวะจากคนมันดีจริงๆอ่ะอย่างที่ผมบอกไงถ้าทำการค้าแล้วมันดีนะก็มีโอกาสเหมือนกันถ้ามีหนี้สัก 4-5 หมื่นนะก็อาจจะในช่วง3เดือนเนี่ยก็อาจจะพอที่จะ หาทางที่จะค่อยๆทุเลาเบาบางมันลงไปได้ ใช้คำว่าทุเลาเบาบางนะทุเลาเบาบางคุณอาจจะหาช่องทางได้หรือว่าหาเงินมาโปะได้คือไพ่เนี่ยมันบ่งบอกถึงการเงินที่ไหลลื่นขึ้นแล้วก็โล่งขึ้นผมก็เลยมองแบบ เอาง่ายๆเลยคือจินตนาการง่ายๆเลยว่า มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรอะคืออาจจะหาเงินมาโปะได้หรือภาระรายจ่ายมันลดลงหรือหนี้สินเนี่ยมันมีอยู่ก็จริงแต่ว่าหาเงินมาประคับประคองมาจ่ายมา ชดใช้ให้เขาได้เรื่องหนี้สินนะ มันก็ทำให้ความกดดันมันลดลง แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะหมด นะต่อให้ได้ไพ่ The Sun หรือได้ไพ่ที่โคตรสว่างเลยผมก็ไม่ได้การันตีว่าหนี้คุณจะหมดเพราะถ้าคุณมีหนี้เป็น10 ล้านนะต่อให้ได้ไพ่ The Sun เนี่ยแล้วคุณคิดว่า3เดือนคุณจะหาที่ไหนมาใช้เขา มันอาจจะเป็นอย่างอื่นคือ อาจจะ มีโชคหรือว่าหาเงินมาโปะหนี้โปะสินได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปภาระกดดันมันเลยลดลงต่อเดือนต่อเดือนมันลดลงแล้วก็เลยรู้สึกว่าโล่งแม้หนี้จะยังไม่หมดแต่มันโล่งมันเบาลงไปเรื่อยๆเบาลงไปเรื่อยๆอย่างนี้มากกว่ามองตามความเป็นจริงนะครับเนาะ ส่วนผู้ที่ไม่มีหนี้สิน และปรารถนาสิ่งใดอย่างเช่นอยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่หรือซื้อของที่ต้องการเนี่ยถามว่า3เดือนนี้มีโอกาสไหม แม้ไพ่โชคลาภจะไม่ขึ้นแต่ทำไมผมคิดว่ามีวะไม่รู้นะผมเห็นจากไพ่อะผมเห็นจากไพ่ปกติที่มันขึ้นอะแม้ไม่มีไพ่โชคลาภขึ้นแต่ไพ่การเงินมันดีเราก็เลยคิดว่าคุณจะต้องไปทำเรื่องกู้หรือเปล่า ทำเรื่องกู้บ้านกู้ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรหรือเปล่าแล้วมันผ่านอย่างนี้หรือเปล่ามีโอกาสเหมือนกัน นะครับเนาะเรื่องหวยเรื่องอะไรเนี่ยยังไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่แต่ว่าถ้าคุณจะซื้อก็เรื่องของคุณนะครับคือมันเงินคุณนะเนาะแต่ว่าถ้าเรื่องแบบทำมาหากินโดยตรงเนี่ยกำไรการค้าเนี่ยมีโอกาสที่ดี เสถียรใช้คำว่าเสถียรแล้วกันเนาะเรื่องการเงินเนี่ยเสถียรแล้วเป็นไปในแง่ที่บวกขึ้นด้วย บวกขึ้นก็คือดีขึ้นผ่อนคลายขึ้น ตามนี้แล้วกันเนาะโอเคครับขอบคุณมากที่รับฟังจนจบนะครับสำหรับชาวราศีธนูคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ในตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม